ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
วันนี้พบกับผม BOMNH อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ จะมากดทีม 4 นะครับ แบบสุ่มนะครับ ตอนนี้ผม Diamond 3แล้วนะเราจะมาดูว่ากดแบบทีมเนี่ยจะยังสามารถเล่นได้ไหมนะครับผม คือเราแบบไปแนะนำแบบ คนที่เขาแบบสุ่มทีมมาเหมือนกันไปในตัวเลยแบบว่าเราควรไปจุดนี้นะอะไรแบบเนี้ยแล้วแต่เขานะครับเขาจะฟังไม่ฟังก็แล้วแต่เขานะครับ แต่เราจะ พาเขาเล่นนะครับ ไปในตัวเลย แล้วก็จะมาทดสอบให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าสุ่มทีมเนี่ยสามารถแบบ เล่นได้ไหมนะครับ ถ้าแบบ
เข้าร่วมสมรภูมิ
สำหรับคนไม่มีเพื่อนนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะเล่นได้ไหมเดี๋ยวเราจะเอานกไปดีกว่านะครับ เพราะว่า เราไม่รู้เนี่ยว่าคนในทีมเขาจะมีนกหรือเปล่านะเดี๋ยวเสียเปรียบนะเสียเปรียบมากๆเลยถ้าตี้ไหนไม่มีนกนะครับเดี๋ยวเราจะกด ไปเลยนะครับผมเพราะว่า ID นี้ผมก็จะดัน แรงแดงอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็น ID ที่ คลิปล่าสุดที่ผมลงไปนะที่สอนโซโล่ rank Diamond นะครับผม เป็นคลิปล่าสุดแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยใครใจดีก็บัตรเปลี่ยนชื่อสักใบสองใบจะเป็นอะไรไป <laughs> โอเคครับแต่เราก็กดเลยครับผม กดแล้วเราก็จะมาแนะนำ skill ตัวละครนะครับ
จะเป็นที่หนึ่ง คุณต้องมีที่หนึ่ง
skill แรกนะครับมีโคโน่นะครับ skill 2คือเคนลี่นะครับเคนลี่ถ้าเราเล่นสุด ผมจะบอกอย่างนี้นะครับถ้าเราเล่นสุดดักกลางวงเนี่ยบางทีเคนลี่ก็ไม่สำคัญเท่าไหร่เอาไอ้เหี้ยยังบอกไม่จบเลยมาแล้วผมนึกว่ามันจะหาห้องนานแบบแรงสูงๆไงโอ้ลืมไปเลยว่า Diamond เนี่ยมันหาห้องแป๊บเดียวนะครับผมเราจะมาดูนะครับว่าเขาจะเปิดไมค์ไหมผมบอกเลยนะการดันแรงเนี่ยคือ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เวลาเราเปิดไมค์เนี่ย มันจะแบบสื่อสารกันง่ายกว่านะครับเฮ้ยไม่เอาดิเอาหัวมา เฮ้ยเพื่อนเราขอหัวได้ไหมเพื่อน เราขอหัวได้ไหม ขอหัวตีได้ไหม จะพาไป นี่เพื่อน อ๋อเพื่อนจะไปลงโรงไฟฟ้าเหรอ โอเคเพื่อน ไปให้เพื่อนนำโดดนะครับผม เพื่อนเขาพาเราไปไหนแล้วเฮ้ยเพื่อนไม่ไปโดดตรงเขตวีบาล่ะมันจะได้ถึงโรงไฟฟ้า โอ้ยนี่กูรู้เลยน่าจะไปเอาอันนี้ของตัวเองนะครับน่าจะไปเอาอะไรนะ แผนที่เสบียงนะผมดูจากทรงแล้วที่เขาไปตรงนั้นน่าจะไปเอาแผนที่เสบียงนะ
ก็ถูกต้องขนาด เขาบอก
นะครับตอนนี้ก็ได้ลงมาโปจิโนะ ผมบอกตรงๆนะผมไม่เคยลงเลยนะครับโซนนี้ ตั้งแต่เล่นมา จะลงพวกเมืองหลักๆนะครับเมืองนี้มันเล่นยากนะ
ว่าเลย มันก็ไผ่ โอ้
ในโพชินกมีตัวนะ เพื่อนระวังมันอยู่ตรงระเบียง
ว่า
มันอยู่บ้านใหญ่ตรงระเบียงเดี๋ยวผมเข้าไปในโรงงานดีกว่าเพื่อนเพื่อนถอยมานี่เพื่อนเข้าโรงงานดีกว่าโรงงานไม่มีคน โพชนกมีคนนะระวัง
เจ้า
นี่เขาแบบตั้งใจเก็บแรงหรือเปล่าวะเดี๋ยวเขามาเล่นเฉย
มาเล่นซื่อ
ๆหาเล่นซื่อๆแมนอยู่บอ
ๆคน
แมนอยู่บอเล่นซื่อๆแมนอยู่บอ
เฮ้ยคนสุคนเย็ดแม่
ฮะ อีหยังอีหยัง อะไรเหรอเธอ
เขาต้อง
เสียงใครเนี่ยเสียงใครพูดเนี่ยเบอร์หนึ่งเหรอ
มันยิงกูเย็ดแม่ปอบสุกเลย
บอกแล้วมันมีคน
พอแล้ว
เพื่อนเพื่อนตามเรามาตามเรามา
ตามผมมาตามผมมา
ตามผมมา บอกแล้วเบอร์หนึ่งบอกไม่เชื่อฟังเป็นไงล่ะ
ว่าไง
เป็นไงล่ะเธอ
กูกลับไปตั้ง
ไปริมน้ำดีกว่าเพื่อนไปริมน้ำ อาจจะไม่ค่อยมีคนเดี๋ยวเราจะฟาร์ม
ไปริม สู้กูได้ปอ มึงตามมันไปเนี่ย
เอา เอ้ยอยากได้ที่หนึ่งอ่ะเป้าอยากได้ที่หนึ่งอ่ะเป้า
ไปสู้กูก่อนกูก็อยากรีบ
เป็นผู้ชมนี่แหละดีละ เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปหาเหรียญชุบเอา
เออ3-10
ใช่แล้วผมจะหาเหรียญชุบเอาผมไม่ไปคุณตายหรอก
อุ้ยคนสูง เดี๋ยว
นี่คน
อุ้ยเฮ้ยมันยิงกู
ปึ๊บ เฮ้ย เมาล็อกเมาล็อก
ตายตาย
เป็นตั้งแต่เป็นตั้งแต่เป็นตั้งแต่ละน้องนาง
เขาบอกว่า
ตอน ในเขตบีมามีคนชุบกันอ่ะ
อันอย่างก่อนแล้วว่า
อ๋อทำไมเพื่อนเหมือนเพื่อนกูจะตายหาตายโหงกันหมดวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนมีคนดักวงด้วย เราจะออกขวาไปดีกว่า ผมหลีกเลี่ยงการปะทะดีกว่าอยากได้ที่นงที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อดใจไม่ไหว หมายว่ายิงกันตรงไหนวะ นี่ไง ดูทุกคนดูความบั๊กของบาเลตนะ มันยิงแบบว่า เนี่ย เหมือนยิงคนไม่ค่อยจักตาย
มันก็ตามมาเลย ซอกยาบางที เรื่องมัน
เฮ้ย
ว้ายว้ายว้ายลบแล้วเหรอแป๊บเดียวเองเหรอ
<laughs> เล่น
เพราะอะไรก็
อย่างเร็วๆเนี่ย เฮ้ยมีคนมารีบชุบรีบชุบ
เนี่ย ทุบบ่ได้
เบอร์สองเบอร์สองเร็วๆเบอร์สองเร็วๆคนมาแล้ว โอ้ no no no
กูก็เห็น กูก็เห็น อัก
ตายเนี่ย
มันมาชุบมือมัน เจ้าหน้าต่ำ ข้างเดียวเดี๋ยว
โอเคครับเกมแรกประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเกมที่2กันนะครับว่า มันจะเป็นประมาณไหนว่าเกมที่2ผมขอแก้มือผมรู้สึกว่าผมพลาดด้วยแหละมันโล่งนะครับ ว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้น่าจะเจอ แรงแดงแล้วแหละตอนนี้น่าจะเป็นตี้เก็บแต้มนะตอนนี้ สวัสดีครับสวัสดี
ครับฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวัยรุ่นประตูเกม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
stream เอ้ยเหี้ยคอมเหี้ยคอม
คอมไม่ใช่คอมค่ะไม่ใช่คอม
ลอกเหี้ยแม่ง
จ้างดี
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
กดเองครับกดโทรศัพท์เมื่อกี้นี่
ลองแล้วก็ตึ๊ดเลย กดรั่ว
ไปเคปทาวเพื่อนไปเคปทาว นี่ไปหอขาวแล้วไปเคปทาวเลย
ไปหน้าไปผ้าโดดแล้ว
แมนหมอแรงได้หรอหมอ
โหดโหดช้าอะไรแล้ว
อ่าฮะแรงได้หรอแรงได้หรอ
แรงกู
แรงบัน
ผู้ใดเอานกมา
นี่กระโปงเบอร์ที่
ผมก็เอามาดิ อันนี้มาเก็บแต้มแบบจริงจังไหมหรือว่ามาเล่นเฉยๆเอาเก็บแต้มแบบจริงจังเขาสุ่มหาทีมด้วยเหรอ
ไม่ เก็บแต้มขึ้นแดง
อ๋อเก็บแต้มขึ้นแดง สุ่มหาทีมนี่มันเล่นยากไหม
ไม่
แต่นี้รู้สึกว่าเหมือนเจอแบบว่าพวกที่เป็นๆเยอะอยู่นะ
เจอก็เจอเหอะเดี๋ยวงัดหัวหมด
โอ้เพื่อนเรานี่โหดใช้ได้
เฮ้ยเจอบาเลตวะ
ฮะ ไหนขอาเลตอยู่ไหน
บ
ขอยิงคิวกันออกไป
มาปราบกัน
มาอันนี้กูเล่นยีรถเอง
มาปราบกัน
กูอะไรเนี่ย
เพื่อนจะเล่นเหรอบาเลต
เบอร์2เล่นเลยบาเลตเบอร์3คงเล่นทำไมหรอกยิงไม่โดน
แทกให้อะไรครับ
ปั๊บ เอาหายบาเลตหายไปกับตา
ไปเคียวเท้า
ไปเป้าหมายของเราคือเคปทาวน์ นะครับปิงเร็ว ยางเหม็นยางเร็วๆ
หนาวเลยวะคือพัดลมใช่จ้ะ
สุ่มทีมแบบนี้นี่ได้ที่หนึ่งบ่อยไหม
ได้
ได้ทุกเกมครับผม
โอ้โหดเกินตีนี้โหดเกิน แบกผมขึ้นแดงหน่อยนะครับ
ที่หนึ่งหางแถวนะครับที่หนึ่งหางแถว
อ๋อที่นี่หางแถวโอ้ท่อวะ
เออรับรองได้ที่หนึ่งแน่
หางแถวคนเดียว
แบกผมขึ้นแดงด้วยนะครับ
เบอร์สามก็ตึงเบอร์สามก็ตึง
อ๋อ
แล้วจริง
เขา
เขา
บวกเลยบวกเลยบวกบวกบวก
ซับซับซับ
เขาเรียกนี่เขาเร็ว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 
นี่มาหัวงงนี่
ยิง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 เปิดเลยเปิดเลย
เปิดแม่งวีตายนี่
พี่เดี๋ยวพี่
นี่นี่นี่
หลังเขาหลังเขา
ดาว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 
หลังก็มีหลังก็มีเอาหลังก่อนหลังก่อน
ดาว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 หลังดาวแล้วตัวนึงดาว
ซ้ำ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 
นี่
เออ
เฮ้ยชุบได้ชุบได้ฮัลโหล อยู่หลังถังขยะอยู่ เออสวยสวย
ชุบทะลุ
เนี่ยอย่าบ่มีบ่
โอ้คุณมีคนวิ่งลูกเป็นแม่สองตัว นี่เอา
ดาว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 
ยิงยิงเลยยิงยิงเลย
ยิงทิ้งแล้วยิงทิ้งแล้วเฮ้ยมันเหลือสองตัวมันเหลือสองตัวเอาให้หมดตี้เอาให้หมดตี้
ยิงยิง เขาเลยเขาเลยเขาเลยเขา เย่มันพันยา
มันตายแล้วตรงพี่ชุบมันตายแล้ว มันอยู่ตรงไหนอ่ะเราปาระเบิดให้
อยู่เรื่องบ้านอยู่เรื่องบ้าน
โอ้แม่งการระเบิดหลายแม่ง
เอากูตีปากกา
เฮ้ยเพื่อนยิงกูทำไมเพื่อน
กู
โอ้ขี้ไหลขี้ไหลริวอ่ะ
ฆ่าลูกหอน หันมา โดนมาโดน
มันร้อนมันร้อน มันร้อนนะ
มันจะตายยัง
โอเคครับโอเคครับเอาบอลอดดิเอา ไป นี่นะไปหานั่งเนี่ย ไปนั่งเลยเดี๋ยวมีคนมาเสิร์ฟคิวเองแหละ รอดู เชื่อหมอหมอเรียนมา เนี่ยไปนั่งป้อมเนี่ยมีคนมาให้เสิร์ฟคิวเฮ้ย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  หมอเนี่ยมันเอาวะ ไม่ไหวเอาลงรถก็ต้องยิงด้วยเหรอ หมอแตกมาสปาเกอร์เฮ้ยเพื่อนหินหินหินเพื่อนหิน หินหน้าผมนี่เพื่อนโอ๊ยหลายแถววะ หินด้านล่างเพื่อนหินด้านล่าง ปาระเบิด โอ้ยกูขึ้นแหลกแถวว่าอยู่แถวนี้ไหม ว้ายหมอนี่เล่นคิดคู่วะซาน ไปเพื่อนไปเพื่อนไปป้อมที่เรามากับเพื่อน ไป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  ยังไปกระถึงเพื่อนไม่ต้องขับรถ เออกลัวเลสโซนเฉยๆนะถ้าไม่กลัวเลสโซนเนี่ยน่าจะแตกหมดตี้นะบนป้อมนั่นน่ะ
บนเขาบนเขา
หัวแตกแล้วเพี้ยนหัวแตกแล้ว
โอ้มันขึ้นไปชุบแล้วเพื่อน
โอดำโอดำเย็น
มันขึ้นไปชุบแล้วน่ะ
โอดำเย็น
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันจะไปบ้านแอลเพื่อน เห็นป่ะน่ะ
พี่เอาอยู่บนลูกพี่
เห็นป่ะน่ะเพี้ยน
เอา
ไอ้เหี้ยยุ่งกัดอ่ะ
ตัดแมงแต่มึงหนาว่า
ร้อนเนาะ
<laughs>
เป็นไฟมันเนี่ย
ผู้ชายคนนี้3 ปีก็ยังไม่อาบ เฮ้ยเอา
เฮ้ยเมีย เหี้ย
เอ้ยบอลลมชุบบอลเนี่ย
ทุบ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 เร็ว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 
หลังเสาไฟมีตัวนึงนะแล้วก็ระวังบนป้อมนะมันค้า 98 เด้อบอกไว้ก่อน
มันกำลังเรียนมาหาฮะกำลังเรียนมาหากูฮะฮะ
คนนั้นเห็นแล้ว
ถอยมันถอยมันเออนั่นละนั่นละเอากูตาย
เอามึงคือตาย
ตัวนั้นเจ็บตัวนั้นเจ็บตัวนั้นเจ็บตัวมาร์กเจ็บกำลังขึ้นบ้านแอล
เอ๊ะกูได้ก็ได้ไปทุบเนี่ย ไปทุบเนี่ยฮะ
โคตรแมงมันจะเห็นว่าบัน
มันบ่มีบัตรคือแบบนี้ มีบัตรคือบ่ได้อยู่
เอามาใส่อีกพี่5 5 5 2ตัวแมงเรื่องเห็นตัวเดียว
เดี๋ยวมันทุบหมูมันล่ะนะแย่งหมูอยู่
เอา โอ้ทำได้กูละ ตาย แมงเอ้ย
เนี่ยเย็นข้ากู
เป็นไงเพื่อนที่หนึ่งเราเป็นไง
นี่แฮงไม่อยากหาเพลวเนี่ย
โอ้ตายแล้วตัวตึงตายแล้วแพ้แล้ว
ไม่อยากหาเพลว กูตายฉันให้มาไม่เมียบไดียิงหัวบอดจ่อย
มันยัง
แก้วมันแบบ
เอ้ามันบวกกันเหรอเพื่อน
เพื่อนเพื่อนอย่าเปิดเร็วไหล
เอามาฮะเอามือ
มันเป็น
เพื่อน
ตามมือ
โอกาสที่ดี
เพื่อนลงมาลงมาดักบงลงมาดักบง
ไปมันเป็นโอกาสที่ดีของเราเอ้ยอย่ายิงกู
มึงอย่าบ่น
เพื่อน
รีบ
มีไอวอลไหมเพื่อน แล้วกู
สามแปดหนึ่ง
หาหน่อยก็ยิงแต่เฮาเถอะวะ
เนี่ยเจอบาเลตเจาะ อ๋ออ๋อ
หมองตั้งไงวะ
อ๋อ มึงสั่งแย่เอา
เออ เพื่อนจุบกูเพื่อนถ้าอยากชนะต้องจุบกู
ตั้ง อ๋อ
<laughs> โอ้ยวอลมึงหลายมึงทำไมไม่แบ่งกู โอ้ยมึงเอาปืนมาแต่เอา
ถือปืนถือปืน หลัง
เยอะเกินว่ะ อยากขึ้นไปข้างบนนะแต่ไม่รู้จะขึ้นไปได้ไหม
กินเลยไป
เกาะก็หายโอ้โห
ไม่ได้ไป
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ระวังนะครูบา
ยองมันยองมันนะครับบาเลนบาเลน
ไอวอก็หมด
หลอดมืดหลอดมืด โอ้รอดเฉย เอาเรื่องเถอะวะ
บอกแล้ว
โอ้มันหลายโพดวะ
ได้ ได้
น้ำของวันสุดท้ายก็บอดบัน อ่าฮะพอ มึงถึงอันเดียวได้นี่เขาอยู่บาเลต
ตัวเป็นมาเลย
มาแล้วมาแล้วเพื่อน
หลังเขาแล้ว
เขาเมียกูตายอยู่ที่แต่ละ
ว่า
บอแมนถือลูกซ่องเนาะ
ต้องอย่างมันคือข้อแหกกูเกิด
เอาขอแหกก็ดีอย่าง
ตีนี้นี่หว่าที่เราฆ่าต้นเกมจำได้ไหมตีนี้แหละ
ยังก็
ที่เราฆ่ามันอยู่เคปทาวน์
เนี่ยเหรอ
อย่างวะไม่ได้ยิน
อะไรนะ
ตีนี้แหละที่เราฆ่ามันอยู่เคปทาวน์ที่มันมายิงเราเมื่อกี้นี่
โอ้ตีว่าเขาขามาจากเพียเท่า
ตอนอะไรวะ
ต้นเกมเลย
เนาะ ต้นเกมเลย อันนี้ว่าเขายิงมันบ่ตายนะ
โอ้บอก13โอเคครับท่านผู้ชมก็จบไปเป็นที่5คิวนะครับคือ ไอ้วอลเราไม่มีอ่ะ ผมจะแบบว่ามาพูดให้ฟังนะครับว่า จากที่เล่นเป็นทีมที่แบบว่าเป็นเพื่อนเราจริงๆนะครับ กับทีมแบบว่าสุ่มมาแบบนี้นะครับ สุ่มมาแบบนี้เนี่ยน่าจะได้ความสนุกความเฮฮานะครับเพราะว่าแบบ เพิ่งเจอกันแรกๆอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นเพื่อนเราที่แบบเก็บแรงด้วยกันน่ะคือเวลาเราขอไอวอลเนี่ยเขาก็จะให้นะครับแล้วก็แบบเล่นเป็นทีมเวิร์คคือแบบไปตรงนั้นคือไปตรงนั้นนะอะไรแบบเนี้ย คืออย่างนี้คือแบบว่าเหมือนแบบว่าเล่นเอาสนุกเฉยๆครับสุ่มทีม ถ้าจะดันแรงจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้หาเพื่อนนะครับผม อย่างนี้มันก็แบบเล่นได้เลยแต่ว่ามันยากอ่ะทุกคนจริงๆเหมือนแบบ ไม่ใช่เพื่อนเราเราชวนมาแคมป์เขาก็ไม่มาเห็นไหมเขาก็แบบไปหายิงนะครับ ถ้าจะเก็บแรงแนะนำให้กดโซโล่นะครับกดโซโล่แล้วเดินตามแผนแล้วก็ไม่งั้นก็หาเพื่อนก็ได้ครับถ้าจะเล่นตี้ถ้ากดสุ่มไปแบบนี้คือ ดันไม่ได้นะครับดันได้แต่แรงพวกแรงโกอะไรแบบเนี้ยส่วนมากจะไม่ค่อยได้ที่หนึ่งหรอกครับผมว่า ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับแนวนี้ครับแบบว่าสุ่มทีมได้จากคนอื่นไปทั่วนะครับก็ สามารถขอกันมาได้นะครับให้มี EP 2 นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม เจอกันครับทุกคน